สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนมกราคม 2566 กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีธนูนะคะเดี๋ยวขออนุญาตย้ายตัวลอลิงก่อนนะคะลัคนาราศีธนูเนี่ยนะคะจะเป็นอย่างไรกันเรามาดูก่อนนะคะว่ามีดาวอะไรย้ายบ้าง ดาวที่ย้ายก็มีดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรวันที่1มกรา เวลา 6:44 น.และเขาย้ายอีกครั้งเข้าสู่ราศีกุมเลยวันที่25นะคะมกราเวลา 10:38 น.ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรวันที่15มกราเวลา 4:38 น.ดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีตุลวันที่25มกราเวลา 22:46 น.นะคะเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรคนลัคนาราศีธนูเนี่ยนะคะดาวเจ้าเรือนตัวตนของเขาเข้มแข็งดีมากเลยนะคะเพราะว่าคือดาวพฤหัสเนี่ยนะคะ แล้วก็โคจรอยู่ในเรือนพันธุมีความมั่นคงดีด้วยนะคะ ตัวตนของเราเนี่ยนะคะแน่นอนทำอะไรเกิดปัญหาเราจะฝ่าฟันไปได้นะคะเพราะตัวตนเราเนี่ยมีความเข้มแข็งเป็นเกษตรนะคะ มีความมั่นคง แล้วก็แต่มีดาวพุธเข้ามาอยู่ดาวพุธเป็นประเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและดาวเจ้าเรือน กัมมะนะคะ งานเราค่อนข้างเยอะค่ะงานเราค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นจังหวะชีวิตที่เราอาจจะต้อง เหมือนงานจุกๆจิกๆเนี่ยเข้ามาเยอะแยะตลอดนะคะ อาจจะมีความ เหนื่อยมากหน่อยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ตัวตนของเราเข้มแข็งเราก็จะฝ่าฟันไปได้นะคะส่วนเรื่องการเงินเนี่ยโอ้การเงินเนี่ยค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะมีดาวเยอะแยะเข้ามาอยู่ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะเขาจะย้ายวันที่15ซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือน สุภะนะคะเข้ามา สู่ในเรือนการเงินเนี่ยนะคะคุณก็มีโอกาสที่จะได้รายได้ได้ดีเลยหลังวันที่15ไป ก่อนวันที่15เนี่ยนะคะ คุณอาจจะมีรายจ่ายหรือว่า รอคอยการเงินอาจจะติดขัดหน่อยมีปัญหาบ้างนะคะแต่ก็ ไม่ได้อะไรมากมายนะคะก็อาจจะติดขัดบ้างมีปัญหาบ้าง อาจจะยังไม่ได้รับคำตอบเนี่ยนะคะแต่หลังวันที่15ไปเนี่ยนะคะรายได้เนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะเห็นเด่นชัดการเงินค่อนข้างที่จะเด่นละนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยถึงแม้จะเป็นเรือนเป็นเจ้าเรือนอาริเนี่ยนะคะแต่ก็ยังเป็นเจ้าเรือน ลาภะอยู่เพราะฉะนั้นโชคลาภอะไรเนี่ย ถึงแม้จะติดขัดเนี่ยนะคะแต่หลังวันที่15ไปเนี่ยนะคะก็จะไหลลื่นขึ้นนะคะแต่ไม่ใช่ว่าปัญหาจะหมดไปนะคะก็ยังมีอยู่ค่ะแต่จะดีขึ้นนะคะจะดีขึ้น เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภลาภผล รายได้เนี่ยนะคะ เริ่มพัฒนาเริ่มมองเห็นมากขึ้นหลังวันที่15นะคะ ส่วนเรื่องการงาน การงานเนี่ยนะคะ มาอยู่กับเรือนตนุเพราะฉะนั้นงานเนี่ยนะคะค่อนข้างมาก ตัวตนก็ค่อนข้างที่จะทำงานหลากหลายเลยคือเขาไม่เรียกว่างานหลากหลายเป็นงานค่อนข้างเยอะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่อย่างนี้มากกว่านะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูเพราะฉะนั้น ก็เราก็ บริหารจัดการ จัดระเบียบ ตารางชีวิตให้ดีนะคะและคุณก็จะได้ไม่ต้องเครียดมากเกินไปนะคะ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นช่วงที่ มีปัญหานิดนึงนะคะอาจจะเป็นช่วงที่ ติดขัดบ้างนะคะแต่มองดูแล้วเนี่ยนะคะ ตัวของท่านเองเนี่ยนะคะ ถ้าจะ มีคนรักใหม่ๆเนี่ยนะคะอาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดีนะคะเพราะอาจจะเจอรักที่ไม่ได้จริงใจเท่าไหร่นะคะหรือรักที่หลอกลวงอะนะคะหรือว่ารักที่ เขาเรียกว่า ไม่เปิดเผยตัวตนอย่างแท้จริงนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เห็น แล้วก็คุณก็มีแนวโน้มที่จะ มีการเดินทางเยอะนะคะในเดือนนี้นะคะก็จะมีการเดินทางไปนู่นไปนี่เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะคะก็ ดูแลดีๆจัดสรรเวลาดีๆนะคะ ความรักใหม่อย่าเพิ่งลงเอย อย่าเพิ่งไว้ใจส่วนความรักเก่าเนี่ยระวังการขัดแย้งกันอาจจะขัดแย้งกันเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับรายจ่ายรายได้อะไรกันวุ่นวายหน่อยนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ไม่ได้ใหญ่โตนะคะก็ถือว่าประคับประคองและฝ่าฟันกันไปได้ที่สำคัญเนี่ยนะคะขอให้คุณจัดการเรื่องอารมณ์นะคะเรื่องอารมณ์ให้ดีๆแล้วก็ ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพให้ดีๆอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับเดือนมกราคมสรุปก็คือ การเงินนะคะค่อนข้าง ที่จะหลากหลายแล้วก็ดีนะคะโดยเฉพาะหลังวันที่15ไป การเงินก็จะเริ่มเด่นชัดนะคะ อะไรที่ติดติดขัดขัดก็อาจจะผ่านพ้นไปได้ ส่วนเรื่องการงานเนี่ยนะคะค่อนข้างมากอยู่แล้วตัวท่านเองก็ทำงานเยอะแยะทั้งงานตัวเองแล้วก็อาจจะงานช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยนะคะอันนี้เป็นตัวตนของคนลัคนาราศีธนูในเดือนนี้นะคะส่วนเรื่องความรัก ระวังการขัดแย้ง ความไม่เข้าใจกัน บ้างนะคะส่วนใหญ่ก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการเงินได้ด้วยส่วนคนที่มองหาคู่หรือว่าเป็นโสดแล้วมีคนคุยก็อย่าไว้วางใจ 100% ดูไปนานๆค่ะดูไปนานๆก่อนนะคะอย่าเพิ่งตกลงปรงใจนะคะแล้วคุณก็จะปลอดภัยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบคำทำนายแต่ก่อนที่จะจากไปเนี่ยนะคะก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านขอให้ทุกท่านมีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะคิดสิ่งใดสมปรารถนาแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ